คนขับรถไถคนใหม่แม่งทำไมขยันยังวะเฮ้ย ฮะเองจะขยันแต่ตอนแรกๆใช่ไหม
ใช่
เหมือนคนที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่
ว่าใช่อีกมันไม่เปลี่ยนคำเลยวะ
แค่อันตอนนี้ก่อนกลัวไม่ได้งาน
อ๋อกลัวไม่ได้งาน เองต้องมา
เลยสร้างภาพ
ทดลองงานประมาณสามเดือนเลย ใช่ไหม อ๋อ ว่าดูอะมาอันนี้มาทำงานวันแรกนะนี่ ทรงดีจัดเลยเนาะ ทรงดีแบบนี้ทุกคนเลย ใครใครมาทำ
สร้างภาพก่อน
ทำวันแรกนี่ทรงดีแบบนี้ทุกคน
อ่า นี่ไงซ้ายบนรถเนี่ย ที่จะเดินไปนะสายก็มี ไม่ใช่หรอกผมรู้อยู่ตอนเย็นน่ะ ผมรู้อยู่ว่าคุณจะไปทำอะไรขนาดห้องน้ำผมคุณยังทำเลย
ไม่ใช่ภาพสร้างภาพก่อน
ชื่ออะไรครับบุญพิทักษ์บ่
จริง
แค่หมูระเบิด
อ๋อบุญพิทักษ์แคบหมูระเบิดโอ้ที่บ้านทำแคบหมูเหรอ
ไม่ใช่แกแกชอบทำอะไรแบบนี้เลย
ว่าแจ๋ว ว่าทีหลังเอาแคบหมูมากินได้ดิ
จริง
ได้
เอาได้ไหม
เห็นไหมเวลานั่งหน้าแกไม่ค่อยอยากนั่งหน้าแกไปนั่งหลัง
อยากอยากลองชิมนะ
ไม่มีปัญหา
อืม
ถามช่างฟิวว่าแค่หมูผมเป็นยังไง
ไอฟิวแคบหมูทักเป็นไง
แคบหมูหีมแคบหมูเน่า แคบหมูเหี้ยอะไรไม่เห็นมีอะไรไอ้มอก
อ่า บุญพิทักษ์แคบหมูระเบิด
เลย
ไม่มีอะไรนะ
แคบหมูเหี้ยอะไรไม่เห็นมีมอกเลย
โอ้แจ๋ว